นี้ เป็นวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อย สามสิบสอง ที่บอกวันไว้ก็เพื่อว่ากันหลง เรื่องที่จะคุยต่อไปนี้ ขอให้นามว่าพระอรหันต์มาโปรด ความจริงคำว่าพระอรหันต์บรรดาแต่พุทธบริษัท คงจะไม่ใช่อรหันต์แท้ แต่ถ้าว่าตัวของท่านเองมีความเข้าใจว่าท่านเป็นพระอรหันต์ จึงให้ศัพท์ตามนี้ ขอเล่าเรื่องความเป็นมาให้ทราบ สำหรับวันที่ที่เกิด จำไม่ได้แน่นอนบรรดาท่านพุทธบริษัท เพราะว่าเวลานี้อาการทางร่างกายไม่ดีมากมันป่วยหนัก มีการทรุดโทรมลงไปทุกวันเพลียทุกวัน ก็มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้คงจะทนไม่ไหว เข้าใจว่าคงจะอยู่ได้ไม่นานนัก ก็ขอในวันประมาณวันที่สี่หรือวันที่ห้าเอาตามนี้ก็แล้วกันอาจจะไม่ตรงก็จำไม่ได้ เวลาลงไปรับแขกเวลาบ่ายโมงเสร็จ พอลงไปถึงก็มีญาติโยมพุทธบริษัทคอยอยู่ประมาณสิบคนเศษ และที่เก้าอี้พระนั่งก็มีพระอยู่องค์หนึ่งขอเรียกว่าพระ จะเป็นพระประเภทไหนนั้นไม่ทราบ รูปร่างท้วมท้วมเรียวเนื้อเต็ม ไม่ถึงกับอ้วนพุ้ยมากนักผิวคล้ำผมจีวรคล้ำ พอมองดูปั๊บก็ทราบทางด้านจิตใจ เห็นใจของเธอมีสีดำมาก มันดำสนิท และก็มีสีแดงแทรก หน้าของเธอไม่ยิ้มแย้มแจ่มใส พิจารณาอีกนิดใช้เวลาครึ่งวินาที ก็ทราบว่าเธอมา มามาร่วมกับมานะคือการถือตัวถือตน เพราะลักษณะใจสีแดงบอกถึงความยินดีในความรู้สึกของตัวเอง มีความยินดีในความรู้คิดว่าตัวเองบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ แล้วก็ดูต่อไปอีกนิดให้เวลาอีกเสี้ยวของวินาที ก็ทราบว่าการมาของเธอวันนี้ไม่ได้มาด้วยศรัทธา ไม่ได้มาด้วยความเลื่อมใสไม่มีธุระ ต้องการจะมาอวด คือว่าแสดงการท่านนงว่าฉันคือพระอรหันต์ เมื่อความมีความรู้สึกอย่างนี้ก็ไม่แปลกใจ เพราะถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ธรรมดาของเรื่องคือว่าการรับแขกในบรรดาท่านพุทธบริษัทมีอารมณ์เปลี่ยนแปลงทุกวัน แต่ละวันก็มักจะมีบรรดาท่านพุทธบริษัทมีกำลังใจต่างกันถือว่าเรื่องธรรมดา ธรรมดาของโลกมีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนแบบนี้ ต่อมาหลังจากนั้นเมื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายคนถามปัญหาต่างๆตามความข้องใจ เมื่อตอบแล้วตามความสามารถในการตอบก็ไม่แน่นอนว่าจะตอบถูกเสมอไป แต่เมื่อว่างพระองค์นั้นก็เข้ามากราบ ลักษณะการกราบของเธอ ดูแล้วประกอบด้วยความทนง สายตาเคยตาของเธอมองกล้าว ความจริงจะเป็นลักษณะอย่างนี้อาจจะเป็นลักษณะปกติของเธอก็ได้ เมื่อเธอกราบเสร็จตามความรู้สึกก็คิดว่าพระองค์นี้มาในฐานะศัตรู แต่ได้ว่าพระสงฆ์ในพุทธศาสนา ย่อมไม่ถือว่าใครเป็นศัตรู ใช้เมตตาความรักกรุณาความสงสารเป็นพื้นฐาน อาการอย่างนี้เคยอดทนมาได้แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าวันนี้อดทนได้ไหม ในเมื่อเธออยากเธอบอกว่าเธอถามปัญหาทั้งสองข้อ ก็คอยบอกให้เธอถามได้ เธอถามข้อแรกว่า ท่านที่บรรลุสุขาวิปัสสโกแล้วจะบำเพ็ญเพียรต่อไปเป็นอภิญญาสมาบัติได้ไหม ก็ตอบเธอว่าตามปกติท่านที่ได้แล้วท่านไม่ทำต่อกัน เพราะว่าพระอรหันต์เป็นพระสิ้นตัณหา ในการจะทำต่อก็เป็นการมีความอยากเป็นอารมณ์ของตัณหา ถ้าจะถามว่ามุ่งดี คือต้องการเจริญอภิญญาสมาบัติเป็นสมาธิขั้นสูงทำไมยังเรียกว่าตัณหา ก็ต้องขอตอบให้บรรดาท่านพุทธบริษัททราบว่าการที่เป็นพระอรหันต์แล้ว กับการทรงอภิญญามีผลต่างกันอรหันต์มีผลสูงกว่าสูงกว่าอภิญญามาก อภิญญานั้นเป็นเพียงเครื่องมือในการฝึกกันในการตัดกิเลส ในเมื่อพระอรหันต์ได้ตัดกิเลสเรียบร้อยแล้วต้องมาซื้อเครื่องมือทำไมกันต้องหาเครื่องมือทำไมกัน ก็เรียกว่าหลบอารมณ์ลงต่ำ ทำอารมณ์ต่ำลงมาก็ถือว่าเป็นตัณหา คืออยากดีอยากเด่นแต่ความจริงไม่ได้ตอบเธอขนาดนี้ ตอบเธอแต่เพียงว่าในเมื่อท่านได้กันแล้วโดยมากไม่มีใครทำต่อ แล้วเธอก็ถามต่อไปว่านิวรณ์เกิดจากอะไร อาตมาฟังแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราจะตอบว่านิวรณ์เกิดอวิชชาเกิดจากอวิชชา เธอก็จะหาว่าเล่นลิ้น เพราะคำว่าอวิชชานี่เป็นศัพท์ยกยอดของความโง่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นกิเลสที่เกิดขึ้นมันจากอวิชชาทั้งหมด อวิชชาอวิชชาเป็นแม่บาทใหญ่ ก็ตอบเธอว่าอนิวรณ์มันเกิดมาจากมันเกิดมาเพราะการเกิดของคน เพราะอาศัยกิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรมเป็นเครื่องเสี่ยมสอน เธอฟังแล้วก็รู้สึกว่าทั้งสองอย่างนี้เธอไม่พอใจ แล้วเธอก็กราบกราบคำว่ากราบของเธอไม่ได้มีความเคารพ แต่ก็ไม่รู้สึกอะไรก็เบาใจคิดว่าเธอถามเท่านี้ก็ดีแล้ว แล้วเธอก็ลุกกลับไปเห็นเธอสะพายบาตรก็นึกในใจว่าเวลาบ่ายสองโมง บ่ายสองโมงนี้เธอจะไปบิณฑบาตที่ไหน แค่ต่อมาบรรดาท่านพุทธบริษัท เมื่อเธอหายลับกลับไปแล้ว ก็ปรากฏว่าวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้รับจดหมายฉบับหนึ่งจดหมายฉบับนั้นลงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แสดงว่าเธอลงพศผิด บรรดาท่านพุทธบริษัท ลายมือของเธอเป็นคนเขียนหนังสือเก่ง แต่บางตัวก็หวัดอ่านไม่ออก แต่ว่าการลงพศผิด และในเมื่อแสดงตนเป็นพระอรหันต์ อย่างนี้ก็ต้องคิดถ้าหากว่าเขียนธรรมดาธรรมดาลงพศผิดอันนี้ไม่เป็นไร การจะยืนยันความเป็นพระอรหันต์นั้นลงพศผิดอันนี้ก็แสดงออก ว่าความจริงเธอไม่ใช่พระอรหันต์ ใจของเธอดำตามปกติคือนิวรณ์ ไอ้ใจดำเนี่ยมันเป็นโมหะบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าดำสนิทมันเป็นอวิชชา ถ้าสีแดงเป็นความยินดีถึงความดีที่มีอยู่ตอนนี้ดำมากแล้วมีสีแดงจุดหนึ่ง แสดงว่าเธอยินดีในความรู้ที่เธอได้แล้ว ตามข้อความของจดหมายเธอเขียนอย่างนี้ คือต่อเออเธอเขียนว่า สายเหนือ นี่คงจะแบ่งเป็นสายสายนะ การประกาศศาสนาของคณะนี้คงจะแบ่งออกเป็นสาย เธอเขียนว่าสายเหนือ ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดแต่ความจริงพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึงหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ผมอัคคปุญโญภิกขุ หรือสุปพุทธะผู้เป็นโรคเรื้อนในอดีตกลับมาเกิดแล้ว บวชในพระพุทธศาสนาแล้วปีสามสิบ และได้ตรัสรู้ตามพระพุทธองค์แล้ว ฟังให้ดีนะจะที่จะไม่ไม่พูดขัดจังหวะ จดหมายที่บอกท่าน จดหมายมาบอกท่าน จงอย่าสอนนิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เลอะเทอะไปเกินไป เราขึ้นมาพบท่านถามปัญหาท่านสองข้อ หนึ่งวิปัสสนาล้วนสำเร็จแล้ว ต่ออภิญญาได้หรือไม่ สองนิวรณ์ห้ามีมาได้อย่างไร เพื่อดูว่าท่านจะได้นิพพานแล้วหรือยัง สุดท้ายท่านตอบโง่ๆมีว่ามีมาตั้งแต่กำเนิด หากไม่มี หากไม่มีนิวรณ์ก็ไม่มีการเกิดในวัฏฏะ ผมจะขอบอกให้ว่าตัวนิวรณ์ห้ารายการ เป็นตัวสังขารที่สอง ในหลักปฏิจจสมุปบาทเหตุที่เกิดนิวรณ์ห้าเพราะมี อวิชชาเป็นพื้นฐาน เดี๋ยวขอพิจารณาหน่อยนะ เพราะมีอวิชชาเป็นตัวนำ ท่านสอนคนไปนิพพาน แต่ตัวท่านยังไม่ถึงนิพพานเลย ท่านมีแต่จะเอาลาภสักการะผู้อื่นเขา หน้าด้าน ที่ไม่อยากที่ไม่อยากจะฉีกหน้าท่านที่ท่านรับแขกนั้นก็เป็นเพราะ เห็นแก่หน้าท่าน ท่านตายไปเข้าแน่อบายภูมิ ท่านไม่ต้องบอกพระภิกษุและคนอื่นไปหรอก ท่านตีเสมอพระพุทธองค์สุดท้ายนี้ อย่าหนักเรื่องนิพพาน พระภิกษุปุญญชัย นามสกุลบุตรนามนามสกุลนี้อ่านไม่ชัดนะ นามสกุลนี้อ่านไม่ชัดสำนักวัดคลองเตย คลองเตยใน จะลืมนะ ท่านเขียนตอนท้ายว่าพระวิสุบุญญชัยบุตรงาม นามสกุลไม่แน่นอนสำนักวัดคลองเตยใน แต่ชื่อข้างบนของท่านบอกว่าผมอัคคปุญโญภิกขุ หรือว่าสุปปพุทธะความจริงสุปปพุทธะน่าจะก่อต่อท้าย มันต้องต่อว่าสุปปพุทธกุฏิสุปปพุทธะผู้เป็นโรคเรื้อน แต่ความจริงจดหมายเนี่ยอาตมาก็ไม่วิจารณ์ เพราะอะไรไหม เพราะเป็นจดหมายที่บอกชัด ว่าท่านเองเก่งปฏิจจสมุปบาทแล้วก็เก่งไม่จริง ถ้าจะใช้คำว่าอวิชชามันก็ครอบโลกก็ปล่อยท่านไปเถอะเรื่องของท่านอย่าไปสนใจเลยนะ ทุกคนฟังแล้วอย่าโกรธถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่นี้เรื่องในพุทธศาสนาเขาบอกว่าวัดหน้านี้นะ คัดเศษตอนนี้หรือว่าหนังสือตอนนี้เป็นเรื่องจริงทั้งหมดไม่ใช่นิทานและไม่ใช่นิมิต เรื่องนิพพานในบรรดาท่านพุทธบริษัทต่อไปก็คุยเรื่องเล็กๆน้อยๆอาตมาเองก็เป็นคนงมงายมาก่อนในการก่อน ใครพูดเรื่องนิพพานไม่เชื่อเพราะนิพพานมีสภาพสูงเขาว่าอย่างนั้น ต่อมาหลวงพ่อปานวัดวานงโคซึ่งเป็นอาจารย์ ท่านเห็นว่าเรามีสันดานชั่วหรือมั้ง ก็ส่งให้ไปหาหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ หลวงพ่อไปเรียนกับพ่อสดอยู่ประมาณหนึ่งเดือนก็ทำได้ตามสมควร ที่ว่าพื้นฐานมีอยู่แล้ว ต่อมาวันหนึ่งประมาณเวลาหกทุ่มเศษ หลังจากทำวัดสวดมนต์เจริญกรรมฐานกันแล้วหลวงพ่อสดท่านก็คุย ชวนคุยคนอื่นก็กลับหมดก็อยู่ด้วยกันประมาณสิบองค์ วันนั้นท่านก็บอกว่าฉันมีอะไรจะเล่าให้คุณฟัง คือพระที่ไปถึงนิพพานแล้วมีรูปร่างเหมือนแก้วหมดตัวเป็นแก้ว แล้วก็นึกในใจว่าหลวงพ่อนี่ไปมากแล้ว นิพพานเขาบอกมีสภาพศูนย์ แล้วทำไมจะมีตัวมีตน เนี่ยท่านก็ยังคุยต่อไปว่านิพพานนี่เป็นเมือง แต่ว่าเป็นทิพย์พิเศษเป็นทิพย์ที่ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก มีพระอรหันต์มากมายคนที่ไปนิพพานได้เขาเรียกพระอรหันต์ จะตายเมื่อเป็นฆราวาสจะตายเมื่อเป็นพระก็ตามก็ต้องถึงอรหันต์ก่อน เมื่อถึงอรหันต์ก่อนแล้วก็ตายตายแล้วก็ไปอยู่ที่นั่นร่างกายเป็นแก้วหมดเมืองก็เป็นแก้ว สถานที่อยู่แพรวพราวเป็นยับ อาตมาก็นึกในใจว่าหลวงพ่อนี่ไปเยอะ ตอนก่อนก็ดีสอนดีมาตอนนี้ที่จะไปมากไปแล้วแต่ก็ไม่ค้านฟังแล้วก็ยิ้มยิ้ม ท่านก็คุยต่อไปว่าเมื่อคืนนี้ฉันขี่ม้าแก้วไปเมืองนิพพานเอาเขาแล้ว แล้วต่อมาคุยไปคุยมาท่านก็บอกว่าท่านคงจะทราบถ้าท่านไม่โง่เท่าเด็ก เพราะพระขนาดรู้นิพพานได้แล้วอย่างอื่นก็ต้องรู้หมด แต่ความจริงคำว่ารู้หมดในที่นี้นะบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่ใช่รู้เท่าพระพุทธเจ้า แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่ควรจะรู้ก็สามารถรู้หมด ท่านก็เลยบอกว่าเธอเธอดูดาวดวงนี้นะ ดาวดวงนี้สุกสว่างมาก ประเดี๋ยวฉันจะทำให้ดาวนี้ริบหรี่ลง จะค่อยๆหรี่ลงจนทั้งมองเห็นแสงดาว ท่านชี้ให้ดูแล้วก็มองต่อไปตอนนี้เริ่มหรี่ละเริ่มหรี่ละแสงดาวก็หรี่ไปตามเสียงของท่าน ในที่สุดหรี่ที่สุดไม่เห็นแสงดาว ท่านถามว่าเวลานี้ทุกคนเห็นแสงดาวไหมก็กลับเรียนว่าไม่เห็นแสงก็รับ ท่านบอกว่าตอนนี้ไปดาวจะเริ่มค่อยๆสว่างขึ้นทีละน้อยน้อยจนทั้งถึงที่สุดแล้วก็เป็นไปตามนั้น พอท่านทำถึงตอนนี้ก็เกิดความเข้าใจ ว่าข่าวความดีที่วิชาความรู้ที่เรามีอยู่มันไม่ได้หนึ่งในล้านที่ท่านมีแล้ว ฉะนั้นคำว่านิพพานมันต้องมีแน่ท่านมีความสามารถอย่างนี้เกินที่เราจะไปคิด ครูบาอาจารย์ต่างๆที่ศึกษามาในด้านกรรมฐานก็ดี และที่ศึกษาคุยกันมาก็ดีที่ท่านรู้จริงท่านก็ไม่ปฏิเสธเรื่องนิพพาน คำว่านิพพานศูนย์ท่านไม่ยอมพูดไปถามท่านเข้าว่าถามนิพพานศูนย์หรือ ท่านนิ่ง แล้วในที่สุดก็ไปถามสององค์คือหลวงพ่อปานกับหลวงพ่อหนง ถามว่านิพพานศูนย์หรือท่านตอบว่าถ้าคนใดศูนย์จากนิพพานคนนั้นก็เรียกนิพพานศูนย์ แต่คนไหนไม่สูญจากนิพพานคนนั้นก็เรียกนิพพานไม่สูญ ก็รวมความว่านิพพานไม่สูญแน่ ที่ต่อมาพระหลวงพ่อสดท่านยืนยันเอาจริงจังจริงจัง ต่อมาท่านก็สงเคราะห์คือนั่นเอง ท่านก็สงเคราะห์บอกว่าเรื่องต้องการทราบนิพพานเขาทำกันอย่างนี้ ท่านก็แนะนำวิธีการของท่านรู้สึกไม่ยากเพราะเราเรียนกันมาเดือนนึงแล้ว ตามพื้นฐานต่างๆท่านบอกว่าใช้กำลังใจอย่างนี้ ทำอารมณ์แบบนี้ตั้งจิตแบบนี้ทำตามท่านทุกอย่าง เวลาผ่านไปประมาณทักสิบนาที รู้สึกว่านานมากหน่อย ทุกคนก็ไม่ปฏิเสธที่นิพพานมีจริง เห็นนิพพานเป็นแก้วแพรวพราวเป็นระยับพระที่นิพพานทั้งหมดเป็นแก้วหมดแต่ไม่ใช่แก้วฟันเป็นแก้วเดินได้คือแพรวแพรวพราวเป็นแก้ว สวยงามระยับทุกอย่าง ที่พูดที่ยังนึกถึงบุญคุณของพ่อสดท่านจะไม่หาย ให้มีคุณมาก รวมความเวลานั้นเราจะเป็นคนโง่ อาจจะมีจิตดำทึมทึกแต่ความจริงเขาพูดตามความเป็นจริงเวลานั้นจิตไม่ดำจิตใสเป็นแก้วแต่การแพรวพราวของจิตไม่มี การใสเป็นแก้วในเวลานั้นเป็นฌานโลกีฌานสูงสุด ใช้กำลังนะเฉพาะเวลาในฌานโลกีเนี่ยเอาจริงเอาจังก็ไม่ได้นะจะเอาตลอดเวลานี่ไม่ได้ เพราะว่าอยู่ต่อหน้าครูบาอาจารย์และท่านก็สั่งว่าหลังจากนี้ต่อไปทุกๆองค์ จงทำอย่างนี้ติดต่อถึงนิพพานทุกวันตามที่จะพึงทำได้ อย่างน้อยที่สุดจงพบนิพพานสองครั้งคือหนึ่งเช้ามืดและเป็นการที่สองก่อนหลับ หลังจากนี้ไปเธอกลับไปแล้วทีหลังกลับมาหาฉันใหม่ฉันจะสอบ เมื่อได้ลีลามาอย่างนั้นแล้วก็กลับมาหาครูบาอาจารย์เดิมคือหลวงพ่อปาน พอขึ้นจากเรือก็ปรากฏว่าพบหลวงพ่อปานอยู่หน้าท่า ท่านเห็นหน้าแล้วท่านก็ยิ้มว่ายังไง พ่อนักปราชญ์ทั้งหลายเจอนิพพานแล้วใช่ไหมตกใจ ก็ถามว่าหลวงพ่อทราบหรือครับ บอกเออข้าไม่ทราบหรือว่าเทวดาเขามาบอก เพราะว่าเมื่อคืนที่แล้วมานี่หลวงพ่อสดฝึกพวกเองปณิพพานใช่ไหม ก็กราบเรียนที่ว่าใช่ก็รับท่านบอกท่านแหละเป็นของจริง ของจริงมีตามนั้นหลวงพ่อสดจะมีความสามารถพิเศษในเรื่องนี้ ก็ถามว่าถ้าหลวงพ่อจะสอนเองจะได้ไหม ท่านก็ตอบว่าฉันสอนเองก็ได้แต่ปากพวกเธอมันมาก มันพูดมากดีไม่ดีก็พูดไปพูดมางานของฉันก็มากงานก่อสร้างก็เยอะงานรักษาคนก็ไปติด งานรักษาคนมีเป็นโรคก็เป็นประจำวันไม่มีเวลาว่าง ถ้าเธอไปพูดเรื่องนิพพานฉันสอนเข้าฉันก็ไม่มีเวลาอยู่ เวลาจะรักษาคนก็จะไม่มีเวลาที่จะ ก่อสร้างวัดต่างๆก็ไม่มี ฉันหวังจะสงเคราะห์ในด้านนี้จึงได้ยกจึงได้ส่งขึ้นเธอไปหาหลวงพ่อสด ก็ถามว่าหลวงพ่อสดหลวงพ่อรู้จักกันดีหรือ ก็ท่านก็ตอบว่ารู้จักกันดีมาก เคยไปสอบซ้อมกรรมฐานด้วยกัน สอบกันไปสอบกันมาแล้วต่างคนต่างตันเสมอกันก็รวมความว่ากำลังไล่เรียกกัน อันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทมีจุดหนึ่งที่อาตมาแสดงที่ความโง่กับครูบาอาจารย์ ในบริการหนึ่งก็มีเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องจริงทั้งหมด เรื่องมีมาในธรรมบท มีพราหมณ์คนหนึ่ง อาตมาอาจจะจำชื่อผิดเพราะไม่ได้นำหนังสือมาไม่ได้ดูมาเวลานี้ก็ป่วยร่างกายไม่ดีสมองแย่ อย่านึกว่ามันเพลียลงทุกวันทุกวันเนี่ยมันจะอยู่ไปถึงไหนก็ไม่ทราบ <coughs> คงไม่นานนัก มีพราหมณ์คนหนึ่ง ถ้าจำชื่อไม่ผิดก็มีชื่อว่าติสะ ชื่อไม่ขอพูดดีกว่าอาจจะผิดขออภัยด้วยถ้าผิด มีพราหมณ์คนหนึ่งถ้ามีความรู้สึกตนเองว่ามีความรู้มาก มีลูกศิษย์ลูกหามากประกาศศาสนาคำว่าศาสนาคือคำสอน สอนคนเป็นลูกศิษย์ลูกหามากแต่พราหมณ์คนนี้มีกรณีพิเศษ คือใช้เหล็กพืชคาดพุง ถ้าใครก็ถามว่าทำไมใช้เหล็กพืชคาดพุงคาดพุงรอบตัวเลย ท่านบอกว่าวิชาความรู้ของท่านมีมาก ท่านเกรงว่าวิชาความรู้จะระเบิดออกมาพุงจะแตกตาย นี่มันก็เหมือนเหมือนกันนะนะ ก็เกรงว่าพุงจะแตกแล้วเหล็กพืชคาดพุงไว้แต่พราหมณ์คนนี้มีความรู้พิเศษอีกอย่างหนึ่ง สามารถรู้สภาวะคนตายได้ คือคนตายแล้วไปเกิดที่ไหนไปเกิดเป็นสัตว์นรกไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือเป็นพรหมเขาทราบได้แน่นอนถูกต้อง เพียงแค่เอากะโหลกศีรษะของคนที่ตายแล้วมา แล้วเล็บกรีดไปเล็บจะติดอยู่ในสถานที่เขาเกิด ในถ้าติดตำแหน่งไหนตำแหน่งนั้นจะบอกว่าเกิดที่ไหน ต่อมาเขาเข้ามาใกล้สำนักองค์สมเด็จพระจอมไตร ก็ทรงทราบว่าพระพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนา เขาก็อยากจะเบ่งคงจะเบ่งเหมือนเหมือนกัน อยากจะเบ่งทัพพระพุทธเจ้าจึงให้คณะศิษย์ของเขาแห่ห้อมล้อมเข้าไปหาพระพุทธเจ้า เขาก็ไปถามปัญหาพระพุทธเจ้าหลายๆอย่างพระพุทธเจ้าก็ทรงตอบ แต่การตอบพระพุทธเจ้าอาจจะมีหลายลีลา ตอบตรงไปตรงมาบ้างตอบเลี่ยงเพื่อให้ซักบ้างตอบแบบอนุโยคบ้าง แต่การตอบแบบนี้เวลาเหลือน้อยขบรรดาท่านพุทธศาสตร์จะไม่จะไม่พูดให้ฟังว่าตอบแบบไหนไปยังไง ต่อมาองค์สมเด็จพระจอมไตรเห็นก็หมดปัญหา ท่านก็ถามว่าทำไมจึงเอาเหล็กมาคาดเหล็กมาคาดพุง เขาก็บอกว่าความรู้ของเขามากเกรงพุงจะระเบิดเพราะความรู้ ความรู้ระเบิดออกมาพุงมันแตกตาย เขายังกลัวตาย สมเด็จพระจอมไตรถามว่าความรู้พิเศษของเธอมีอะไร เขาก็ตอบว่า เอาหัวกะโหลกมา จะบอกได้ทันทีว่าใครไปเกิดที่ไหน เอาหัวกะโหลกปุถุชนมาเขากรีดเขาบอกได้เลยคนนั้นเกิดที่นั่นคนนี้เกิดที่นี่ทั้งหมดตอบถูกหมดพระเจ้าก็ยอมรับ ต่อมาพระเจ้าเอากะโหลกศีรษะพระอรหันต์ที่นิพพานแล้ว อย่าลืมนะบรรดาท่านพุทธบริษัทพระอรหันต์ที่นิพพานแล้วไม่ใช่กระดูกละเอียดเหมือนกันหมด ที่ยังเป็นท่อนๆยังมีอยู่เยอะ ไม่ใช่ว่าต้องละเอียดเหมือนกันยังเป็นพระอรหันต์จะเข้าใจผิดมีคนเข้าใจผิดอยู่มาก แล้วก็โหลกศีรษะพระอรหันต์มาให้ก็ปรากฏว่าเขาไม่รู้เลยกรีดไม่ติด ตอบไม่ได้องค์สมเด็จพระจอมไตรจึงตรัสว่าพระองค์นี้ไปนิพพานแล้ว เขาไม่รู้จักคำว่านิพพานก็อยากจะศึกษาต่อไป องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ตอบว่าถ้าจะเรียนเป็นของไม่ยากเรียนได้ แต่ว่าต้องแต่งตัวเหมือนกัน ถ้าแต่งตัวไม่เหมือนกันนี่เรียนไม่ได้แต่ประการที่สองต้องเหล็กพืชออกก่อนความรู้ของเธอยังไม่มาก ยังไงไงก็คงจะไม่แตก ในที่สุดเธอก็ยอมรับยอมบวชเมื่อบวชแล้วฟังเทศน์จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเล็กน้อยก็บรรลุอรหัตผล เป็นพระอรหัตผลพร้อมปฏิสัมภิทาญาณนิรบรรดาท่านพุทธบริษัท เรื่องคนที่มีความเข้าใจในความรู้ ว่ามีมาก เป็นอย่างพราหมณ์คนนี้ความจริงก็ไม่มากจริง อย่างอาตมาก็เช่นเดียวกันที่ไปหาหลวงพ่อสดท่านท่านสอน ทั้งทั้งที่ท่านสอนมาแล้วก็ยังมีความเคลือบแคลงสงสัย ในเมื่อท่านพูดถึงนิพพานนั้นแสดงว่าความโง่ยังไม่หมดอรบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลาเหลือไม่ถึงหนึ่งนาที ตอนนี้ก็ต้องขอลากันก่อนแต่ก่อนจะลารายการนี้เป็นรายการธรรมะขอยืนยันว่าเรื่องนี้ทั้งหมดเป็นเรื่องจริงไม่ใช่นิทานไม่ใช่นิมิต ขอบรรดาเป็นบรรดาท่านสาวกผู้เป็นสาท่านทั้งหลายที่เป็นสาวกองค์สมเด็จพระธรรมสามิตร จงมีความสุขจากธรรมสี่ประการคือหนึ่งทานการให้เป็นปัจจัยเกิดความรัก สองปิยวาจาพูดดีเป็นปัจจัยเกิดความรัก สามการช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งเป็นปัจจัยเกิดความรัก สี่การไม่ถือตัวไม่ถือตนเป็นปัจจัยเกิดความรักอรบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลานี้ก็จนจะหมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี